สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับสอนออนไลน์ by CoachSmartinter นะครับ ก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อการสร้างวิดีโอในวิดีโอนะครับด้วย Kinemaster นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมวันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาเจอกันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมหลักๆหนึ่งนะครับวิดีโอที่จะทำภาพพื้นหลังนะครับ ต้องเตรียมไว้วิดีโอที่จะทำภาพพื้นหลัง สอง กรอบที่เราจะทำนะครับ เช่นกรอบมือถือหรือว่ากรอบป้ายทางด่วนอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำเป็นกรอบเพื่อใส่วิดีโอนะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็นวิดีโอเนื้อเรื่องนะครับ ที่จะบอกว่าวิดีโอในวิดีโอนะครับ วิดีโอในภาพมันธรรมดานะครับ มันธรรมดาเกินไปเราจะทำวิดีโอในวิดีโอกันนะครับ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราคลิกไปที่พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วกดแปดกดเก้ารัวๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วคลิกคำว่า Kinemaster นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้เนาะ Kinemaster นะ จากนั้นคลิกก่อน คลิก เขาจะบังคับให้เราทำในแนวนอนนะครับ แล้วก็เอียงตามแนวนอน เสร็จแล้วให้คลิกไปที่ไปที่แอปนะครับ คลิกหนึ่งครั้งปึ๊บ คลิกไปจะเจอหน้านี้นะครับ บังเอิญว่ากำลังจะเข้าสอนนะครับ อาจจะมีเวลาน้อยเราจะรีบไปกันนิดนึงนะครับ ให้เราไปคลิกที่สี่เหลี่ยม มีรูปบวกอยู่ตรงกลางสีส้มนะครับ คลิกหนึ่งครั้งปึ๊บ คลิกเพื่ออะไรครับ เพื่อจะไปเลือกขนาดนะครับ วันนี้เราจะใช้ขนาดสี่ต่อห้านะครับ สี่ต่อห้า คลิกหนึ่งครั้ง ขนาดก็จะมานะครับ หมุนอยู่กำลังหมุนอยู่ปุ๊บ ขนาดมาแล้วปุ๊บ เราก็คลิกถูกเลยครับ ติ๊กถูก เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เราอาจจะยังไม่ใส่พื้นหลังนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราคลิกคำว่า Media เห็นไหม Media ตรงกลาง คลิก Media เสร็จแล้วให้เราไปเลือกนะครับ วิดีโอพื้นหลังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในช่องของ Line Movie นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงกลาง คลิกหนึ่งครั้ง เราจะเจอวิดีโอนะครับที่เราต้องการนะครับ เราก็คลิกที่วิดีโอเลยครับ ช่องที่สอง เห็นไหม ที่เป็นวิดีโอใน มันจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไม่เปิดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา วิดีโอเนี่ยมันจะเป็นรูปรถวิ่งบนทางด่วนนะครับ ทีนี้ ความยาวอ่ะ ตอนนี้มันเป็นวิดีโอสั้นนะครับ แต่เราจะใช้ความยาวสักประมาณ หนึ่งนาที หนึ่งจุดสามหก นาทีนะครับ ใช้ประมาณนั้นนะ เพราะอะไรครับ เพราะเนื้อเรื่องของวิดีโอความยาว หนึ่ง นาทีกว่า แต่ตอนนี้เขามีแค่ สิบหก วิเอง เราจะเพิ่มนะครับ เพิ่มขนาด เราก็คลิก ไปครั้งที่สอง คลิกสักหกครั้งนะครับ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก รวมแล้วหกครั้ง ความยาวจะต่อเนื่องกัน เห็นไหม เราจะเห็นว่าเราทำความยาวไว้เลย ความยาวประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสามเก้า ดูที่มุมขวานะครับ หนึ่งจุดสามเก้า วินาที อาจจะยาวไปนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรามาตัดออก ต่อไปนะครับ ต่อไป เริ่มกันเลย ต่อไป ก่อนที่จะต่อไปแล้วก็เลื่อนไปด้านขวาสุด แล้วให้เส้นทำลายอยู่ตรงกลาง อ่า เส้นทำลายอยู่ตรงกลางอยู่ช่วงหัวของวิดีโอ จากนั้นนะครับ ติ๊กถูก เมื่อเราได้สิ่งที่ต้องการเราติ๊กถูกหนึ่งครั้ง อ่า เราก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ layer คลิกที่ layer ครับ เดี๋ยวเพิ่มเสียงนิดนึง เพิ่มเสียงนิดนึง ให้เราคลิกที่ layer นะครับ ซ้ายมือคลิกหนึ่งครั้ง เราจะเจอคำว่า media คลิกที่ media นะครับ พอคลิกที่ media เราก็ไปหาภาพ พื้นหลังนะครับ ภาพที่เราจะทำกรอบ เป็นภาพเดี่ยวนะครับ ภาพเดี่ยวที่จะทำกรอบ เช่น กรอบมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ดูว่าเราไปเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ปกติเราจะอยู่ในภาพแรกนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าที่นี่ไปเซฟไว้ที่ไหน ถ้าเราเพิ่งเซฟให้เราไปที่ภาพล่าสุดนะครับ ถ้าเราเพิ่งเซฟให้ไปที่ภาพล่าสุด แต่นี่เซฟไว้ที่ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะสมมติว่าเราหาไม่เจอแล้วกัน สมมติหาไม่เจอนะ หาวิธีการนะครับ ให้เราไปเซฟใหม่ เช่น ปึ๊บ เราลัดไปได้เลย ไปเซฟไว้ได้เลยนะครับ อาอาจจะเป็น เราไปหาภาพก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นี่ สมมุติถ้าเราจะเซฟ ถ้าเราเซฟไว้ครั้งแรกเนี่ย ปึ๊บ ภาพจะไปอยู่ที่ล่าสุดแล้ว อ่า เราลัดไป เมื่อกี้นะครับ เราลัดไป โอเค เห็นไหม เราเซฟครั้งล่าสุดมันจะไปอยู่ที่ Picture Line เราเซฟจาก Line ใช่ไหมครับ มันจะไปอยู่ที่ Picture Line ให้เราคลิกไปเห็น ตอนนี้เลือกง่ายละ เมื่อกี้ไม่ได้เซฟไว้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง Picture Line คลิกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวรอหมุนก่อนนะ เมื่อกี้ถึงบอกว่าให้พวกเรานะครับ ก็คือเตรียมไว้สิ่งที่ต้องเตรียมสามอย่าง บังเอิญไม่ได้เตรียมบอกเฉยๆนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ เราก็คลิกที่ภาพเลยครับ เลือกภาพหนึ่งภาพ ภาพลอยมาแล้วครับ ลอยมาแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ให้เราตัดเลยก็ได้ ตัด ตัดก่อนหรือตัดทีหลังก็ได้ ตัดสีเขียวออกนะครับ เขาเรียกว่า green screen นะครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่ chroma key เลย คลิกคำว่า chroma key แถวล่างสุดนะ คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหม คลิกแล้วสีเขียวยังไม่หายไปเลย ทำไง เปิดก่อนครับ เปิดปุ่ม เปิดคลิกหนึ่งครั้ง หายไปแล้วนะครับ อันนี้คือตั้งไว้อัตโนมัติแล้วว่า พอเปิดปุ๊บจะหายปั๊บ แต่ถ้าบางท่านบางคนยังไม่ได้ตั้งมันอาจจะอยู่อย่างแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้เราก็เลื่อนไป ปุ่มบนให้เป็นสักยี่สิบแปดนะครับ ปุ่มล่างเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ภาพก็จะตัดพอดีนะ ตัดเรียบร้อย เสร็จเราทำไงต่อครับ ติ๊กถูกครับ ติ๊กถูกฟึบ พอติ๊กถูกเสร็จแล้ว ทำไง ทีนี้ยังไม่ต้องทำก็ได้ครับ จริงๆแล้วเราจะต้องยืดตัวนี้ ยืดให้ยาวเท่า แต่เรายังไม่ต้องทำก็ได้ เอาไว้ทำทีหลัง แต่เราจะไปเอาชิ้นส่วนที่สาม คือเนื้อวิดีโอนะครับ ไปที่ไหนครับ ติ๊กถูกก่อน แล้วก็ไปที่ layer ครับ layer ไปที่ไหน ไปที่ media media เสร็จแล้วเราก็ไปเอาวิดีโอ วิดีโอส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ไหนครับ Line Movie นะครับ Line Movie นี่ไง ตรงนี้เลยนะครับ แถวที่สี่ช่องที่สี่ แถวที่สองนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ไปเลือกเลยครับ ไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการ อยู่วิดีโอแรกเลย คลิกหนึ่งครั้ง วิดีโอจะเด้งมา เห็นไหมครับ เด้งมาอยู่ช่องที่สอง เอาละ เด้งมาอยู่ที่ช่องที่สองแล้วปุ๊บ เรามาจัดก่อนก็ได้มั้ง จัดให้มันพอดีก่อน เนาะ จัด ตอนนี้วิดีโอมันบังอยู่ ไปคลิกสามจุดด้านบนซ้ายมือ คลิกหนึ่งครั้ง เพื่ออะไรครับ เพื่อจะนำวิดีโอเนี่ยไปไว้ด้านหลังของกรอบ คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหม แต่บังเอิญมันใหญ่กว่ากรอบ ล้นกรอบเลย ตอนนี้เราเราจัดกรอบก่อน จัดกรอบให้พอดีก่อน จัดกรอบให้สวยก่อนก็ได้ เลื่อนหน่อย เมื่อกี้จริงๆแล้วจะต้องจัดกรอบก่อน เลื่อนจัดกรอบมาไว้ให้สวยนะครับ จัดกรอบมาไว้ให้สวย เดี๋ยวนะ ย่อลงหน่อย เพราะกรอบมันบังทิวทัศน์หมด ให้เห็นรูปตึกซะหน่อยหนึ่ง ไว้ริมไปก็ไม่สวย สวยไหม เอามาตรงกลางซะหน่อยดีไหม หาตรงกลางปึ๊บ เห็นตึกรามบ้านช่อง เอาตรงนี้ดีไหมครับ จะได้เห็นรถวิ่งด้วย ข้างซ้ายข้างขวาเนาะ ขยับมาหน่อย ให้เห็นรถวิ่งด้านซ้ายด้านขวา อ่ะ สมมติว่าได้พอดีแล้ว เอาประมาณนี้แหละ เห็นตึกด้านบน เห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบนะครับ ตรงนี้คล้ายๆเป็นป้ายโฆษณานะ ทีนี้เสร็จแล้วทำไงครับ เสร็จแล้วเรามาติ๊ก ตรงวิดีโอนะครับ เราจัดจับวิดีโอมา ที่เราซ่อนไว้เนี่ย จับเลื่อนมา แล้วจัดให้พอดีครับ ย่อให้พอดีเลย เอา ระวัง ย่อ พอดีไหม อันนี้สั้นไป จับย่อให้พอดีครับ อย่าให้ล้นมากเกินไป แล้วก็ให้เห็นตัวหนังสือด้วย อ่า ให้เห็นพอดี อ่า พอดีไหม โอเค ประมาณนี้ ก็เท่ากับเห็นหมดแล้วเนาะ เสร็จแล้วหมดแล้วติ๊กถูกครับ หนึ่งครั้ง แต่บังเอิญว่าภาพมันนะครับ ภาพมันเลย เลยกรอบทำไงครับ คลิกที่ตัววิดีโอ คลิกที่ตัววิดีโอนะ แล้วเลื่อนโครมาคีขึ้นไปจะเห็นคำว่า crop นะครับ crop แปลว่าตัด ตัดแล้วก็จับตัดให้พอดีกับกรอบ ตัดให้พอดีกับกรอบนะ นี่ นี่ตัดเยอะไป ตัดให้พอดีกับกรอบ ข้างบน เลื่อนลงมาหน่อย พอดียัง โอเค เลื่อนเลยกรอบหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่ากรอบบังอยู่ เมื่อเราเห็นว่าพอดีแล้วนะครับ เมื่อเห็นว่าพอดีแล้ว พอดีไหม พอดีแล้วก็ติ๊กถูกครับ ปึ๊บ อ่า โอเค ลองเปิดดูก็ได้ครับ เปิดดู
ในแอปที่สำคัญต่างๆเนี่ยที่เราใช้ในการขาย ซึ่งตอนนี้เรา
เอ๊ะ ปิดไว้ก่อน เมื่อเราจัดขนาดพอดีแล้วปุ๊บ เราก็ลากเนี่ย คลิกตรงกรอบเนี่ยให้เป็นสีเหลือง แล้วจับลากมาเลยครับ ลากมาสุดก็ปล่อยให้เด้ง ลากมาสุดปล่อยให้เด้ง ลากมาสุดปล่อยให้เด้ง จับตรงปลายนะครับ จับตรงสี่จุดเนี่ยลากมา คนทำใหม่ๆอาจจะลากไม่ค่อยตรงนะครับ ลากไม่ให้เสมอกับวิดีโอเนื้อ เนื้อวิดีโอ นะครับ ลากไม่ให้เสมอกับเนื้อวิดีโอ เอาให้เสมอกันนะ โอเคเมื่อเมื่อเสมอกันแล้วนะครับ เมื่อเสมอกันแล้ว เอาเลยมาหน่อย เมื่อเสมอกันแล้วปุ๊บ แต่ วิดีโอพื้นหลัง เขายาวไป เราจะตัดออกนะครับ ตัดออกปุ๊บ คลิกให้เป็นสีเหลือง เห็นกรรไกรไหมครับ คลิกให้กรรไกร เราจะตัดไปทางซ้ายหรือทางขวาครับ ถ้าซ้ายนี่หมดกันนะครับ ต้องตัดไปทางขวา คลิกแถวที่สองตัดไปทางขวาของหัวอ่าน ตัด เสร็จแล้วครับ ติ๊กถูก แค่นี้เราก็จะได้วิดีโอพื้นฐานแล้ว นะครับ
ในแอปที่สำคัญต่างๆเนี่ยที่เราใช้ในการ
แล้วอันนี้คือพื้นฐานเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ที่เหลือเนี่ยเราจะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยค่อยใส่ทีหลังนะครับ แต่วันนี้มาสอนพื้นฐานกัน เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ต่างๆได้อีกมากมายนะครับ แต่วันนี้เวลาน้อยนะครับ ก็จะมาสอนพื้นฐานตรงนี้ เราสามารถใส่ตัวอักษรใส่เอฟเฟกต์ต่างๆได้มากมายนะครับ เอาละตอนนี้เสร็จ เมื่อเสร็จแล้วทำไง อันนี้พื้นฐานเสร็จแล้วเราก็เลื่อน ไปขวาสุดนะครับ แล้ว คลิก save ครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมมีลูกศรด้านบน คลิก save ครับ save เขาจะ save อยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ สามสิบ ส่วนความต่ำความสูงนะเขาจะปรับให้อยู่ตรงกลาง ต่ำระหว่างสูงอยู่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วพร้อมแล้วทำไงครับ คลิกคำว่า export ส่งออกครับ คลิกไป ทีนี้ก็จะถามว่าคุณจะเอาแบบอย่างดีไหม แบบว่าเสียค่าโฆษณารายเดือน หนึ่งร้อยสิบแปด บาทต่อเดือนหรือว่า หกร้อยเก้าสิบเก้า นะ เอาแบบใช้แบบเต็มพิกัดแต่ว่าเรายังก่อนนะครับ เอาไว้เป็น ในโอกาสต่อไป วันนี้เรากดข้ามก่อนครับ คลิกข้าม คลิกข้าม ระบบก็จะทำการ export project นะครับ ให้เรานะครับ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระหว่างนี้ก็คือ เขาก็ จะดำเนินการบันทึกวิดีโอที่เราทำไว้นะครับ ง่ายไหมครับ ยากไหม ยากหรือง่ายนะครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะ เพียงแต่ว่าถ้าเรามีความพยายามที่จะทำสิ่งใด สิ่งง่ายๆจะกลายเป็นยากนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีความพยายามสิ่ง ง่ายๆก็จะกลายเป็นยากนะครับ สิ่งยากก็จะเป็นสิ่งที่ยากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราจะมาพบกันในโอกาสต่อไปคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาแบ่งปันนะครับ โดยการสอนออนไลน์ by Smart Inter นะครับ จากห้องนี้ จากคลิปนี้ถ้าฟังไม่ทันสามารถเข้าเรียนที่ห้อง ที บี เก้าเก้า นะครับ โอเค ถ้าสนใจก็ คลิกนะครับ คลิกติดต่อประสานงานเข้าไป พอนะครับ พอ เขาเรียกว่าอะไร พออัปโหลดเสร็จเนี่ย เขาจะมีโฆษณาขึ้นมาให้เราคลิกปิดหนึ่งครั้ง เราจะเจอหน้านี้เห็นไหม เขาจะบอกว่าไม่มีชื่อนะครับ ไม่มีชื่อ อันนี้เราสามารถไปเปลี่ยนชื่อทีหลังได้ แต่ณตอนนี้วิดีโอของเราเสร็จสิ้นแล้ว วิดีโอของเราได้ไปอยู่ที่แกลเลอรี่แล้ว นะครับ ได้ไปอยู่ที่แกลเลอรี่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเราสามารถกดแชร์ไปก็ได้ แต่ยังไม่ต้องกดก็ได้ เดี๋ยวเราไปที่หน้าห้องเรากดแชร์เลยนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้น เรากด ปุ่มกลางออกเลยก็ได้ ปุ่ม Home ออกเลยปุ๊บ ไปเช็คดูที่หน้าห้องกันนะครับ เราคลิกไปที่อาจจะไปที่ห้องเรียนเลยก็ได้เนาะ เราไปที่ห้องเรียนแล้วก็ส่งไปที่ห้องเรียนเลยก็ได้เนาะ ปึ๊บ นี่ไงห้องเรียน ที บี เก้าเก้า ของเรา ตอนนี้เลยประมาณอีกสิบนาทีก็จะเข้าสู่ การเรียนการสอนนะครับ ถ้าตอนนี้ก็จะมีนักเรียนอยู่สี่สิบสี่ท่านนะครับ เนี่ยตอนนี้เราสามารถที่จะ คลิก เห็นไหมว่าวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้ เสร็จมาแล้วนะครับ เราก็สามารถติ๊กถูก ติ๊กถูกเป็นสีน้ำ สีเขียวแล้วก็ส่งไปได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ พอดีอาจารย์ท่านอื่นสอนอยู่เราจะจะยังไม่ส่งไปรบกวนนะครับ แค่เทสให้ดูว่าโอเควิดีโอของเราสำเร็จแล้วเนาะ ดีไหมครับ อืม โอเคถ้างั้นก็ จบไว้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ ท่านใดที่สนใจในการเรียนรู้ในการตัดต่อ VDOด้วย Kinemaster ต่างๆ Viva VDO ต่างๆ หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ถ้าสนใจก็สามารถ คลิกเพิ่มเพื่อนได้เลย แล้วก็ติดตามนะครับ ติดกดติดตามนะครับ Subscribe นะครับ ก็เจอกันหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะครับ หรือว่า Facebook ต่างๆนะครับ Facebook ก็ของ Smart Inter สอนออนไลน์ by Smart Inter นะครับ เพจต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้างั้นเจอกันใหม่ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ